บทสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อขอความมั่งคั่ง เรื่องเงินทองไหลมาเทมา สวดบูชาเก้าจบ พร้อมอธิษฐานให้ชีวิตมั่งมี พร้อมแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเงินด้วยนะคะ ก่อนสวดลองตั้งใจ นั่งตัวตรง สูดลมหายใจเข้าออก สงบจิตใจ แล้วค่อยเริ่มค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรุมมาจะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรุมมาจะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ หลังสวดจบ ลองนั่งสงบใจอีกสักครู่ อธิษฐานในใจ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา และอย่าลืมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเงินด้วยนะคะ